เปิดแชทของพระเอกละน้อยที่คุยกับบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมหลังจากที่พระเอกละน้อยได้ออกมาโพสต์ถึงการบ่ได้ไปต่อกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วหลังจากนั้นพระเอกละน้อยก็ได้มาเปิดแชทที่คุยกับบอสโจเนาะอ่ะก่อนหน้านั้นนะครับผมเฮาเห็นบอสโจยมนินทร์ได้โพสต์เมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานนี่แหละเนาะว่า มีศิลปินหลายคนที่ไม่ได้ไปต่อ เนื่องด้วยทีมผู้บริหารได้ตัดสิน ไตร่ตรองภาพรวมอย่างถี่ถ้วน ผมเคารพการตัดสินใจของทีมผู้บริหารกฎระเบียบขององค์กร ก้าวกับก้าวสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อความเป็นเอกภาพของการปกครอง ศิลปินบางคนหน้าเวทีเหมือนจะมาดี แต่เสียทีที่น้ำเมา เพราะบอสโจโพสต์แบบนี้เนาะ อ่ะ นี่นะครับ เป็นโพสต์ของบอสโจโพสต์นี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ บอสโจก็ได้มาโพสต์อีกโพสต์หนึ่ง บอกว่าคนไม่ได้ไปต่อ มันก็มีหลายเหตุผลที่ทีมผู้บริหารเขาลงมตินะครับ ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน เพื่อผลงานเพื่อการปกครองเพื่อคุณภาพในวันข้างหน้า จังใดกะฮักคือเก่า แค่เรื่องงานบ่ได้ไปต่อนำกัน สู้นะ ทั้งคนที่ได้ไปต่อและไม่ได้ไปต่อ บอสโจโพสต์โพสต์นี่นะครับ โพสต์สีส้มตรงนี้เนาะ บอกถึงว่าคนที่บ่ได้ไปต่อเนี่ยมันก็มีหลายเหตุผล ที่ทีมผู้บริหารเพิ่นได้ลงมติกันนะครับ ได้มีการไตร่ตรองกันอย่างถี่ถ้วนแล้ว เพื่อผลงานเพื่อการปกครองเพื่อคุณภาพในวันข้างหน้านะครับ จังใดก็ฮักคือเก่าสำหรับคนที่ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็คนที่บ่ได้ไปต่อก็ฮักแพงกันคือเก่านะครับ บอสโจโพสต์แบบนี้เนาะ อ่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะ บอสโจจะเผยออกมาว่าเป็นไผใครได้ไปต่อบ้าง และใครไม่ได้ไปต่อบ้าง เฮาก็เห็นมื้อเช้านี้นะครับผมพระเอกระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวนะครับ บอกว่า ปีที่จะมาถึงเนี่ยเราไม่ได้เดินสายกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อแบบถาวร ด้วยเหตุผลใดนั้นบอสโจแจ้งว่าไม่ทราบ เป็นมติของทีมผู้บริหารใหม่ ที่บอสโจโพสต์ก่อนหน้านั้น ขอบคุณระยะเวลาทำการทำงาน เก้า ปีของบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฮชแท็ก ใครจะคิดแบบไหนพูดแบบไหนพูดไปเลย เรารู้ตัวเราดี คนที่รักเราจะรู้ดีในตัวเรา แต่เราเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนเห็นในศักยภาพการทำงานความใส่ใจของเรา แม้กระทั่งบอสเองก็ชมการทำงาน เราดีใจที่ครั้งหนึ่ง เราเคยได้ร่วมงานกับทุกคนที่เรารัก แฮชแท็กให้มันจบวันนี้ จะไม่พูดถึงอีกแฮชแท็กส่วนทัวร์คนสาบขอให้พูดมาแบบไหน แล้วได้คืนไปแบบนั้น แฮชแท็กมนุษย์ที่มีความเป็นมนุษย์จะไม่พูดเอาสะใจให้คนอื่นเสียหาย แฮชแท็กขอบคุณอย่างสุดหัวใจแม่สุภาพ แล้วก็มีแท็กหาซอนุชแท็กหาบอสโจยมนิลนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ที่ครั้งหนึ่งเคยดีใจที่น้องกลับมา อุ่นใจดีใจที่น้องกลับมา ขอบคุณที่ได้ร่วมงานกัน เก้า ปีครับอ่าพระเอกละน้อยโพสต์โพสต์นี้นะครับ ละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินนะครับ นี่เป็นโพสต์นี้เนาะกะสรุปเนาะพระเอกละน้อยนะครับ ใจความที่โพสต์ก็คือว่า เพิ่นบ่ได้ไปต่อกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ในฤดูกาลหน้าอ่าแล้วก็เพราะว่าเป็นมติของผู้บริหารบอสโจเองก็แจ้งบอกว่าไม่ทราบไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันประมาณนี้เนาะอ่าขอบคุณตลอดระยะเวลาเก้าปี ที่ได้เฮ็ดงานอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วส่วนคนที่บ่เข้าใจนะครับ ที่เหตุผลของการลงนี่ จะว่าแบบไหนก็แล้วแต่ส่วนโตพระเอกละน้อยนี่นี่ก็คือฮู้ดีว่าฮู้โตเฮาดี แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนก็เห็นศักยภาพของการทำงานของความใส่ใจของพระเอกละน้อยอยู่แล้ว แม้กระทั่งบอสโจก็ยังชมการทำงานของเพิ่นนะครับอืมพระเอกละน้อยบอกว่าดีใจที่ครั้งหนึ่งเนาะเคยได้ร่วมงานกับทุกๆคนในองค์กรที่เพิ่นฮักนะครับ แล้วก็เรื่องอ่าเรื่องตรงนี้ให้มันจบแค่ตรงนี้ แล้วก็สิบ่เว้าถึงอีก ส่วนคนที่สิมาทัวร์ลงมาสาบนี่ก็เว้าแบบใดก็ขอให้ได้คืนแบบนั้นนะครับผมอืมประมาณนี้เนาะอ่ะเราก็ไม่รู้เหตุผลแน่ชัดแต่คนก็สิโยงไปต่างๆนานาแหมพี่น้องครับ คนจะโยงว่าลงเหตุผลนั้นเหตุผลนี้หรือเปล่าอ่ะอย่าโยงนะครับผมรอฟังก่อน ผมเชื่อว่าทั้งผู้บริหารเพิ่นต้องออกมาอธิบายให้ฟังอยู่แล้วเนาะต้องออกมาอธิบายให้ฟังอยู่แล้ว เพราะเหตุผลอะไรมันต้องมีเหตุผลอยู่แล้ว แล้วพระเอกละน้อยก็บอกว่า ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้าใจให้กำลังใจ อย่าตำหนิพี่โจนะครับ ไม่เกี่ยวกับพี่โจ ระน้อยคงไม่เข้าเงื่อนไขของโชว์ปีหน้าของทีมผู้บริหารชุดใหม่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้บ้านสาวน้อย ทุกๆคนด้วยนะครับ ละน้อยจะอยู่ในใจแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยตลอดไป แล้วกับพระเอกละน้อยก็ได้เปิดแชทเนาะ เปิดแชทที่คุยกับบอสโจนะครับอ่าเป็นแชทนี้เนาะ นี่นะครับ เปิดแชทที่คุยกับบอสโจ นี่อ่ะบอสโจบอกว่าน่าจะเป็นแชทของปีที่แล้วนะครับ พระเอกละน้อยบอกว่า ปีที่แล้วอ้ายอยากให้กลับมา ปีนี้ได้หนีจากกันถาวรว่าจังสี่นะครับผมอ่ะแชทนั่นก็สิบอกว่า สิเป็นแชทของบอสฟังบอสโจเนาะบอสโจพิมพ์มาบอกว่ามาโลดต้อนรับเสมอ ถ้ามาทางการ อ่าซอเล่ากะจะเข้าสู่ระบบค่าเหนื่อย น้องมาอ้ายกะอุ่นใจสบายใจ พี่น้องเฮา อ่ะพระเอกละน้อยก็ตอบบอสโจนะครับบอกว่า อุ่นใจหยังคือเว้าหลายว่าซั่น อ๋อทำงานดีเว้าเว้าคือหลายขออภัยครับ พระเอกละน้อยว่าอุ่นใจหยังเว้าคือหลาย บอสโจก็บอกว่าทำงานดี นี่ก็มีการชื่นชมพระเอกละน้อย แล้วก็มีมีการบอกว่า อันนี้ของปีที่แล้วเนาะพระเอกละน้อยเพิ่งมาโพสต์นะฮะบอกว่า บอสโจบอกว่ามาโลดต้อนรับเสมอ ถ้ามาทางการซ้อเล่ากะ ซ้อเล่ากะเจ้าสู่ระบบค่าเหนื่อย น้องมาอ้ายกะอุ่นใจสบายใจพี่น้องเฮาอ่ะพระเอกละน้อยบอกว่า อุ่นใจหยังเว้าคือหลายบอสโจบอกว่าทำงานดี นี่ก็เป็นโพสต์เนาะที่พระเอกละน้อยก็ได้เอามานี่นะเดี๋ยวผมสิ ลงให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ เป็นเหมือนเป็นแชทตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ที่เหมือนคุยกันว่าพระเอกละน้อยสิกลับมาอยู่กับสาวน้อย บอสโจก็ว่าดีใจ อุ่นใจสบายใจประมาณนี้ครับ นี่นะ กะบ่ฮู้ว่า ด้วยเหตุผลอีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของทีมผู้บริหารนะครับ พอมีมติออกมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของผู้บริหารให้กำลังใจพระเอกละน้อยต่อนะครับผม ผมเชื่อว่าภายในมื้อนี้ อ่าภายในเร็วๆเร็วๆนี้แหละ ทางทีมผู้บริหารหรือว่าบอสโจนี่ต้องออกมาอธิบาย หรือว่าออกมาเว้าถึงประเด็นที่เพิ่งปลดพระเอกนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นต้องออกมาเว้าและต้องออกมาอธิบายให้ เอฟ ซี แฟนคลับฟังแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็ต่างอยากรู้ครับ อยากรู้ว่าเหตุผล เหตุผลหลักๆที่ ศิลปินพระเอกนางเอกเนี่ยที่บ่ได้ไปต่อเหตุผลเพราะอะไร อ่าเหตุผลเพราะอะไร เนาะก็ต้องรอฟังผู้บริหารนะครับ โอเคครับให้กำลังใจนะครับผมให้กำลังใจพระเอกละน้อยกาฬสินธุ์ต่อนะครับผมไม่รู้ว่าลงจากตรงนี้แล้วจะไปขึ้นที่ไหนหรือเปล่าเราเป็นกำลังใจให้เสมอแล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่ติดตามที่เป็นแฟนคลับของพระเอกละน้อยนี่ก็จะติดตามไปทุกๆที่นะครับผมแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของทีมผู้บริหารเนาะในเมื่อมีมติออกมาอย่างนี้เราเคารพการตัดสินใจแล้วก็ขอให้ อ่ะขอเขาเอ่ยอย่างนะขอให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับผมที่ได้ไปต่อนำเนาะอ่ะโอเคครับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กับมีข่าวตรงนี้มาเว้าสู่ฟังนี่แหละว่าพอไปเห็นแชทที่พระเอกละน้อยออกมาลงแล้วก็เออปีที่แล้วก็ยังคุยกัน อ่ะปีที่แล้วอ้ายอยากให้กลับมาแต่ปีนี้เนี่ยได้หนีจากกันถาวรกับแบบอ่ะเราก็ใจหายเหมือนกันเนาะเห็นพระเอกละน้อยโพสต์แล้วเนี่ย โอเคครับอ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ